สวัสดีวันสบายๆในช่วงบ่ายวันเสาร์แบบนี้นะคะ อยู่กับพี่แตงกวากันอีกเช่นเคยกับช่อง Lovely Sakura ค่ะ เนื่องจากว่ามีการอัปเดตย่อยของเกม SAKURA School Simulator ในช่วงเมื่อวานนี้นะคะ พี่จึงนำมารีวิวตามคำเรียกร้องของน้องๆค่ะ ซึ่งอัปเดตครั้งนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ เอาเป็นว่าเรามาดูไปพร้อมๆกันเลย และอย่างแรกนะคะที่เขาทำการอัปเดตให้มาพี่จะพาไปดูส่วนนี้ก่อนเลย นั่นก็คือช่องเซฟค่ะ ซึ่งตอนแรกจะมีแค่ 20 ช่อง ตอนนี้เปลี่ยนเป็น 100 ช่องแล้วนะคะ นับว่าเป็นข่าวดีสำหรับใครที่ชอบสร้างสิ่งก่อสร้างในเกมเลยนะคะ เราจะได้สร้างสิ่งก่อสร้างกันได้มากขึ้น และส่วนที่ 2 ที่เขาอัปเดตให้มานะคะ นั่นก็คือจำนวนชิ้นสิ่งก่อสร้างนั่นเองค่ะ ซึ่งจากเดิมได้แค่ 200 ชิ้น ตอนนี้เขาเปลี่ยนให้เราเป็นถึง 300 ชิ้นด้วยกันค่ะ สามารถสร้างจำนวนชิ้นได้มากขึ้นแล้วนะคะ นับว่ายอดเยี่ยมมากเลยล่ะค่ะสำหรับใครที่อยากจะสร้างสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ๆ ไปต่อกันที่ส่วนนี้ค่ะ โดยพี่จะวาร์ปไปที่โบสถ์นะคะ เพื่อทำการไปที่โชว์รูมรถค่ะ โดยในโชว์รูมรถเนี่ยจะมีรถอยู่ 2 คันที่สามารถนั่งกันได้ 4 คนค่ะ และในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะได้รถที่นั่งกันได้เยอะๆ แล้วก็มาออกรถกันได้เลยค่ะ และรถ 2 คันที่สามารถนั่งกันได้ 4 คนนั่นก็คือสีดำกับสีแดงค่ะ และเมื่อกี้พี่ได้ทำการกดคำสั่ง Come with me กับเพื่อนๆทั้ง 3 คนไว้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะโทรเรียกเพื่อนๆทั้ง 3 คนมาเลยค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเพื่อนๆมากันครบแล้วนะคะ เราจะทำการเรียกเพื่อนๆไปนั่งรถด้วยกันค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็ขึ้นรถได้เลย เราก็จะเห็นว่าเพื่อนๆสามารถนั่งไปด้วยกันกับเราได้ถึง 4 คนจริงๆด้วย เดี๋ยวพี่จะทำการลงจากรถเพื่อไปทดสอบกับรถคันสีแดงด้วยค่ะ พี่ว่ารถคันนี้สวยมากๆเลยนะคะ ถูกโฉลกกับการออกใหม่ป้ายแดงมากๆเลย ตอนนี้เพื่อนๆก็ขึ้นตามเรียบร้อยค่ะ สามารถนั่งได้ 4 คนเช่นเดียวกัน โดยคันอื่นๆที่เหลือนะคะ จะสามารถนั่งกันได้แค่ 2 คนเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวพี่จะทดสอบให้ดูสำหรับการรีวิวคลิปนี้นะคะ ก็เข้ามาสู่ท้ายคลิปกันแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่น้องๆติดตามรับชม และเข้ามากด Subscribe ช่องพี่กันอยู่เรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้เมนเริ่มเยอะ ถ้าเกิดว่าเมนไหนที่พี่ไม่ได้ตอบหรือตกหล่นต้องขอโทษด้วยจริงๆ และใครที่ขออะไรมาพี่พยายามอ่านทุกเมนนะคะ ยังไงเดี๋ยวจะหาจังหวะลงคลิปให้ สุดท้ายนี้พี่เป็นน้องใหม่ยังไงก็ต้องขอฝากตัว และอยากให้น้องๆเปิดใจรับพี่กันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องกันให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายค่ะ